ไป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  Let's go boy ว่าเกมต่อไปเป็นไงวะ
ฮะ
ว่าเกมต่อไปจะแย่เหมือนเมื่อกี้ไหม
ยืม
แม่งให้ด่านเดิมเลย
ตอนเนี้ยแก้มือเนี่ย
ลอง อนุสาวรีย์
โอเคโอเค
เขียมันถึงแล้ว
Enemy has dropped the bomb.
สวย
เอา
เสีย
เออ ลงล่างละไปกลางละ
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอเค
Nice work.
สวยงามเมื่อกี้กูยิงช็อตตี้ไปหนึ่งนัดกดยิง
Objectives.
อีกนัดหนึ่งไม่ออก
They have the bomb.
ไม่กูกดยิงอีกนัดไม่ออกไอ้สัส
คือปืนด้านเนาะ
ชิบหายเลยเมื่อกี้
กำแพงแตกสองตัว
แค่มันเจ็บแล้วนะคนนึงอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ยิงไม่ทัน
ใช่ใช่ บ้านบ้านกลางอีกตัวหนึ่ง
มันไปแล้วสองตัวบ้านกลาง อย่ามา มึงไม่แน่พออย่ามา
เหี้ย ยิงได้เลย
เฮ้ยแม่งมาแม่งเฮ้ยไม่ทัน
โอ้โห หยิบปืนกูก็ได้เพื่อนปืนใครก็ได้นะ
เรียบร้อย อะไรกูยิงไม่โดนนะสัส
อ่า แม่งยิงไม่ตายกูเมื่อกี้ตัวหนึ่ง
ใช่ไงกูจะซ้ำให้มันก็ไม่ทันเลย
ซ้ำตัวไหน มันดันมึงเร็วนะตัวหนึ่งอะ
โอ้ลูกซองไอ้เหี้ย
The bomb has been planted.
แม่งโดดลงมาต่อหน้าต่อตาเรียบร้อย
โอ้
ซ้ายไปโอ้โหแม่งโดดลงมา จังหวะมันจะดีเกินไปเปล่า
อุ้ย
เอ้ย
อีอย่างแม่น นับถือนับถือใช่ไหม
เอ้ยเอาวะ พลิกเกมได้เปล่าโอ้โห
โยโหดจัด อุ้ยเกือบ
เกือบเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เกือบรอแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว กูเนี่ยนิดเดียวกูจะทนกับตัวเองไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ย มึงพูดแบบคือมันถึงหน้ากูแล้วไอ้สัส
น่ะไปอีกละ โอ้แม่งเล็งกูไอ้เหี้ย
เสาลีมั้ย โอ้โหกลางเหี้ยยิงไม่ทัน โอ้เรียบร้อย แตกหนึ่งสองพี่สอง
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
ดันอะ
ตายแล้วตายแล้ว
ไหวไหมเนี่ย
ไวไว หน้ากูอีกตัวหนึ่งตัวกูตายเลยเป๊ะๆเลยอะสวย
เรียบร้อยเรียบร้อย เอสวย
โอเค
Nice work. Get ready for the next.
ไอ้เหี้ย
ตรงไหนอะ
ได้หนึ่งตัว นี่
นี่เฮียว่าว
มีสไนอยู่เกินมาด้วยนะ
มันอยู่
วออยู่กลางแล้วก็สไนอยู่เกิดตรงกองฟางเนี่ย
มันขึ้นพื้นไปกลางคนหนึ่งสไนป์ป่ะเนี่ยหรือไม่เอาวอลก็ไม่รู้
Lost the bomb.
ได้คนหนึ่งเดี๋ยวตัวนั้น
น่าจะไปปั๊ม
นั่นดิ
เพื่อนตายปั๊ม
กูเห็นมึงไงไอ้สัส
เฮ้ย
เอาไปดีน้อง
โดนกู
โดนกู let's go พอพาเกมกลับมาได้ครับ ยังไม่แย่ขนาดนั้น
เหี้ยแม่งไม่เปลี่ยนปืนให้กูเกมฮัลโหล
เกมดีครับ
แม่งเอารางวัล
นี่ไงน้องก็ไปแดกหนึ่งดอก
ไม่รู้อะ
อ๋อโอ้เชี่ยใจยิงเลยเพื่อนไม่เอาไปก่อน
Nice work. Get ready for the next round.
เดี๋ยวพันรถกระบะพันไม่ต้องห่วง
เออระวังสไตรเกอร์มันวิ่ง
นี่ไงน้องคมๆเฮ้ยข้างหลังเพื่อนคนนึง นี่ไงน้องโหทะลุกำแพงไปดิโอ้โหกูโหดนะน้อง ของจริงวางระเบิดแป๊บพักกูไม่น่ะ ตรงกู ตายซะแล้ว ขวามาตายหนึ่ง
Recon standing by.
UV มาแล้วครับ UV มาแล้ว
Repeat, UAV.
ได้ไหมสวยงามวู้ชนะเฉย
ตายแล้ว
แม่แล้วกูแม่งอย่างคมเลยเฮียน้ำตาจะไหล <laughs> โอ้ยทำไปได้ไงวะ ทำไปได้วะ <laughs> เฮ้ยจะคมก็คมไอ้สัส
เปิดโหมดเอาจริง
ขออนุญาต เอาจริงนะครับ ไอ้เหี้ยพูดโคตรแอคไอ้สัตว์ความจริงฟุกไอ้สัตว์เอ้ย ลูกฟุกอย่างเยอะเลยไอ้เหี้ย โอ้ยิงช็อตยิงทะลุกำแพงยิงสุ่มนี่นัดเดียวเข้าตัวเลยโคตรโหด เอาละ เออโคตรเหนื่อยเลยเหี้ย เจ็บคอยิบหาย